เคยอ่านหนังสือเจอก็เคยอ่ะว่าเอาที่ไปให้เขาเหยียบแล้ว แล้วได้อ่ะ
ถ้าไปเจิมไปอะไรก็อีกว่าไปอีกอย่างนะ
ไม่รู้สินี่นี่คือได้ยินมานะ
อันนี้เอาไปเหยียบ
ก็เลยถามกับผู้ที่ท่านดูแลที่อยู่ว่ามันเป็นยังไงท่านก็บอกอย่างเนี้ยนะซึ่ง ท่านผู้ฟังฟังก็ ก็คิดเอาเองนะครับผมไม่ได้ตัดสินว่าใครผิดใครถูกนะ มันตัดสินไม่ได้นะครับแต่อันนี้ก็คือถามท่านที่ดูแลที่ว่า มันเป็นยังไงนะเพราะผมเองก็ไม่มีความรู้ว่าเขาเขาเหยียบแล้วมันดียังไงผมก็ ต้องบอกว่าไม่เป็นครับนะ คือผมจะเน้นกันก็คือสายวิชาบุญแล้วก็ติดขัดอะไรผมก็ ถามเอาอะนะถามใครก็ คงไม่รู้เท่ากับท่านที่ที่อยู่ณที่ตรงนั้นน่ะดีที่สุดแล้ว
จริงท่านท่านก็รู้นะรู้รู้รู้หลายอย่าง
ของผมก็มีนะ ผมก็จะขายที่นะฮะ เกิดปัญหา ขายไม่ได้ ทีนี้ผู้มีจิตเป็นทิพย์มันไม่ได้มีแค่ในกลุ่มผมว่านอกกลุ่มผมก็มีนะวันหนึ่งผมก็ไป คุยเล่นๆนะฮะ ก็ขายที่เขาตอบสวนกลับมาซึ่งผมงงมากก็บอกอาจารย์ให้บุญเขามากไปอ่ะ เอ้าเราเอ้าเลย
อืม
มีงี้ด้วยเหรอ
ให้มากก็ยิ่งดีนะในหลักความเชื่อเรา
ให้มาก
รักมากให้มาก
เขาก็บอกว่าคำตอบที่ได้ก็เลยต่อกลับไปถึงที่ที่ที่ผมจะขายนะฮะเกิดจะเป็นพ่อค้าขึ้นมาแล้วนะก็เลยได้คำ ตอบกันมาว่าเขากลัว เขาไม่เคยได้อย่างนี้มาก่อน ถ้าเกิดว่าขายได้แล้ว เขาจะไม่ได้อีก เออเราก็เออใช่เว้ยเฮ้ย เราก็คิดไม่ถึงก็ตั้งหน้าตั้งหน้าตั้งตาให้ทุกคืนเลยผมผมก็จะขายนะผมก็ทำวิธีนี้แต่ได้เมื่อไหร่ผมเองตอบผมไม่ได้เลยนะอย่านึกว่าผมวิเศษจนขายได้นอกยกเว้นขายถูก คำเดียว เนาะ ก็เลยให้สัญญาเขา บอกเอางี้ ให้ทั้งชีวิตพอใจไหม พอ ตอนนี้ทุกฝ่ายโอเคหมดเหลือแต่กุศลกรรมผมที่จะมาถึง ตอนไหน ผมก็สั่งผมไปครับได้เมื่อไรผมบังคับไม่ได้ครับ เพราะว่ามันก็มันเงินไม่น้อยอะนะไม่ใช่ชาวบ้านชาวช่องที่ทั่วไปจะมาซื้อได้
ปัจจุบันนี้เศรษฐกิจเศรษฐกิจของปัจจุบันด้วยเป็นตัวช่วย
เออ เออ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 เธอพูดมาถูกต้องเป๊ะเลยท่านบอกว่าอีกข้อหนึ่ง เกือบลืมท่านบอกมันอยู่ที่เศรษฐกิจของโลกด้วยของมนุษย์ด้วย ถ้าตอนนั้นนะเศรษฐกิจมันตกมันต่ำท่านก็ไม่รู้จะไปเอาใครที่ไหนคือไม่รู้จะไปโดนใจใครเหมือนกันเพราะว่ามันต้องใช้เงินเยอะ
ต่างคนต่างไม่มีก็จะ
เออไม่ใช่ว่าจะได้ตลอดเวลานี่คืออันดับแรกเลยสิท่านบอกว่าท่านก็ต้องมองเศรษฐกิจนะทันสมัยด้วย นะท่านบอกว่ามันอยู่ที่เศรษฐกิจแล้วก็ความต้องการของมนุษย์ด้วย
ท่านอิงเศรษฐศาสตร์ด้วยนะเนี่ย
เออและที่ตรงนั้นมันเป็นยังไงมันเหมาะกับการทำธุรกิจไหมอะไรไหมเนี่ยท่านบอกท่านเองก็ต้องมองแล้วมองพยายามมองหาผู้ที่จะต้องมาใช้ประโยชน์ตรงนี้ได้ นะ ท่านถึงจะพยายามไปดลใจเขาและเขาต้องมีเงินด้วย นี่เรื่องใหญ่เพราะงั้นกว่าท่านจะเสาะหาได้ให้ลงตัวมันก็ไม่ง่ายนะครับ นะ ก็
ทำงานเหนื่อยนะ
อืมก็ถามว่าช่วยไหมท่านช่วยเพราะว่าอะไร อย่างผมทำผมก็พยายามต่อด้วยบุญตลอดมันก็ ท่านก็อยากช่วยแต่ โอ้ฟังดูแล้วนี่ผสมผสานหลายอย่างเนาะ
เรื่อง
งั้นไม่ใช่นึกจะขายก็ขายได้ด้วยการบนบานเสมอไป
เรื่องปัจจุบันก็ใช่เรื่องอดีตก็ใช่
เออคือคือเออโลกโลกของเศรษฐกิจใช่เลยเงินอ่ะมันใช้เงินอ่ะนะเพราะงั้น
เกี่ยวข้องกันหมด
ท่านที่ จะขายที่นะครับหลายๆท่านร้อนเงิน จำเป็นต้องขาย ก็ฟังฟังแล้วก็วิเคราะห์ผลเอาเองนะครับว่า อันไหนถ้าเป็นประโยชน์ท่านจะนำไปใช้ก็เอาไปนะแต่นี่คือประสบการณ์ที่ผมได้จาก เข้าไปเกี่ยวข้องกับเรื่องที่มีผู้จะขายที่เขาเขาถามมาแล้วเผอิญเราก็เออ มันก็ สามารถเอามา เป็นตัวอย่างอะเนาะก็เลยต่อแล้วท่านก็มาคุยด้วยผู้คุยนานด้วยเรื่องอื่นเรื่องอื่นคุยกันยาวเลยนะแต่ตรงนี้ก็คือตัวตัวจับเป้าอะขายที่ วิธีการทางสายบุญทำยังไง นะครับส่วนสายอื่น ผมไม่มีความรู้นะ ผมก็ บอกแค่ตามสายผมส่วนท่านจะไปประยุกต์ยังไงก็ตามสบายนะครับครับอ่านี่เรื่องขายที่ไปเรื่องหนึ่งแล้วนะเออทีนี้ <coughs> อยากอยากพูดสักนิดหนึ่งแอดมินก็เจอเนาะ ไอ้ ทำบุญแล้วมันได้บาป นะเราก็เห็นหลายอย่างนะ
ปัจจุบันนี้ทุกคนนะคิดดีนะที่จะอยากทำบุญอยากสร้างบุญ
อืม อืม
แต่ว่าการกระทำเนี่ยมันไม่มีผู้ที่มาบอก
บางครั้ง ไม่มีใครบอก
ผลเสียผลดีเพราะทุกอย่างเนี่ยต้องมีดีและเสียคู่กัน
อืม
ทุกคนจะคิดว่าทุกอย่างได้บุญได้บุญสร้างกันไป
อืม
สร้างกันไปโดยที่ไม่คิดว่าผลร้ายตอบกลับมาถึงตัวเนี่ย มันก็หนักนะ
มัน อันตรายอ่ะนะแล้วหลายอย่างนี่ก็ต้องบอกว่าชาวพุทธเราไม่รู้ บางที เราก็ทำในสิ่งที่พลาดโดยที่คิดว่ามันใช่นะ ก็
เจตนาดีนะแต่ก็
อันแรกเลย ตอนนั้นมันน้อยมันน้อยเขาบอกมาก็คือเรื่องการเขียนชื่อใส่กระเบื้องหลังคาโบสถ์การใส่ชื่อไว้ที่ฐานพระพุทธรูป นะ ไปเข้าข่ายปรามาสพระพุทธองค์ โดนเข้าไปเต็มๆเลย นะ งั้นตรงนี้ใครที่สร้างไม่ว่าจะเป็นเสาเป็นพระพุทธรูปเป็นอะไรถ้าท่านสละเป็นของพระศาสนาแล้วท่านอย่าใส่ชื่อนะ
มันเหมือนยึดติดยึดติด
เมื่อมัน มันเกิดคำว่าของกูอ่ะ โอ้ผมเจอที่ที่หนึ่งนะไม่อยากบอกว่าที่ไหนนะเป็นพระเจดีย์ใหญ่มาก แล้วรอบๆนี่สร้างเป็นเป็นแกะสลักนะถ้าที่มองแล้วเนี่ย เป็นพระพุทธรูปแต่เอาชื่อของคนที่บริจาคเนี่ยเป็นชื่อพระ พระพุทธะเลยอ่ะแล้วใช้ชื่อคนใส่เข้าไปอ่ะเรามองนี่อึ้งเลย นะ ไปเห็นนี่คิดได้ไงเนี่ย
ก็คือเขาเขาเขาก็อยากมีชื่อนะ
เออ เป็นพระพุทธะ แล้วก็ชื่อคนใส่เข้าไปมันก็ชื่อชื่อเจ้าของอ่ะ
แต่ตั้งเป็นชื่อพระพุทธรูปนั้น
เออพระพุทธสมชายเงี้ยอันนี้สมมุตินะสมมุตินะ นะ มันยังไงอยู่นะ เราเห็นเราอึ้งอึ้งอยู่นะฮะแต่นี่เจดีย์ใหญ่เขาด้วยนะเจดีย์มังมาเลยนะไปเห็นเข้าเวรแล้วไงบาปแล้วไง นะไอ้ตามเสายังพอว่านะ แต่ที่พระพุทธรูปหรือกระเบื้องนี่มันอยู่เหนือไงที่ชื่อเราก็เลยไปอยู่ตรงนั้น
แล้วก็อยู่บนหัวพระพุทธรูปบนเศียรพระพุทธรูปด้วย
เออส่วนมากเจอกับกระเบื้อง นะ
อันนี้อันตราย
แต่แต่ถ้าเป็นก้อนทองเหลืองที่เขาจะหล่อ แล้วเขียนชื่ออันนั้นมันมันละลายหายไปคงคงไม่เป็นไรหรอกนะมันไม่ได้ติดอยู่ถาวรไง นะงั้นก็ฝากเขาไว้นะครับตอนแรก มันน้อยเขาไปเจอนะอันนี้ได้อันไหนมาจากไหนก็บอกกันนะครับแล้วผมก็เลยลอง ก็พิจารณาผลกันแล้วก็โอเคเลยผมก็พลาด แล้วพลาดแล้วทำไง ขอเข้ามาพระรัตนตรัยซะข้าพเจ้าไม่รู้อ่ะ แต่ต่อไปก็อย่าทำอีกสินะนั่นคืออันดับแรก นะครับที่ว่าเราทำบุญแต่บันดันเผลอเจอเศษกรรมเข้าไปตรงไปปรามาสพระพุทธองค์เข้า
หลายอย่างครับที่ทุกคนไม่รู้แล้วก็ปรามาส
นะ อืม อืม
ในหลายๆอย่างที่ทำเกี่ยวกับพระศาสนา ทุกวันนี้ก็ยังไม่รู้กันนะในคนชาวบ้านบ้านนอกทั่วไปนี่แหละตามต่างจังหวัดเนี่ย
อืม คือ มันทำต่อๆกันมานะ เหมือนเหมือนอย่างงานศพเอางี้เอางานศพละแอดมินถนัดมากนะ อืมตั้งแต่
ชีวิต
คือ งานศพเนี่ยเจ้าภาพอยากสร้างบุญให้กับผู้ตายมากที่สุดทุกงาน
เขาก็จะมักไปหาผู้ที่มีความรู้ อย่างเช่นหาทายก
อืม อืม
หาผู้จัดการศพเนี่ย
อืม
มาเขาจะแนะนำวิธีการต่างๆผู้เป็นทายกเนี่ยก็จะแนะนำวิธีการ
อืม มีขั้นมีตอนมีอะไรสารพัดเคล็ดเออ
อ่า อย่างนี้อย่างนี้ทุกคนก็หวังดีทุกคนก็ใฝ่ดีทุกคนแหละว่าอยากให้แม่ให้พ่อหรือให้ญาติเนี่ยได้รับบุญมากที่สุด
เออ อืม
ก็จะรับฟังจากท่านนี้ท่านนี้มันจะต้องมีทำพิธีอย่างนี้สวดน่าจะต้องถวาย อ่าพระคุณเจ้าถวายพระสงฆ์อย่างนี้
อืม
ถวายน้ำถวายพระไตรอะไรก็ว่ากันไปแต่ส่วนมากทุกคนก็
อืม
ไม่ได้ดูผลไม่ได้รู้ไม่ได้ตามผลเพราะงานศพจัดกันเดี๋ยวนี้ตามประเพณีไปยึดลักษณะของผลทางสังคมมาก คือรับแขกรับ
มากเลย
ท่านผู้นำชุมชนผู้นำ
อืม อืม
หมู่บ้าน
อืม
เชิญท่านมาเป็นเกียรติมาฟังพระ
อืม
มาจุดธูปเทียนบูชาต่างๆอันนี้
เน้น เน้น
สังคม
เน้นคนเป็น
ครับแต่คนแต่คนตายเนี่ยได้หรือเปล่าไม่รู้เอากับข้าวไปวางไว้ที่โลงเนี่ย
ไม่ได้ให้คนตาย อืม อืม
แล้วก็แล้วกันไป
เยอะมากเลยนะ ก็มีอะไรตั้งแต่ ร้ายมากแต่ไม่รู้จะเลิกไง ใส่ซองไปแล้ว สวดอะ จะแย่งกันเป็นเจ้าภาพจังเลย เป็นเจ้าภาพสวดศพแหม ก็ต้องเตรียมใส่ซองมาถวาย เจอเข้าไปเต็มๆเลยครับ ผิดวินัยสงฆ์อะนะ
แต่ถามว่าเจตนาของคนให้นั้นก็
ก็ก็ดีอ่ะ
ก็จะดีอะแต่ว่า
อืมแต่เขาไม่รู้ตรงเนี้ย
คือเหมือนว่า
นะโอ้นี่เรื่องนี้ยากนะเงินเนี่ย
มัน ครับ มันก็ไม่ถูกต้องนะ
คือคือมันเป็นสองง่ามนะในปัจจุบันเนี่ยมันใช้เงินเป็นหลักกันนะเนาะ
ครับ
แม้แต่เราเองบางครั้งเราก็ยังต้องให้เลยอะ
ครับ
ทีนี้ สมัยก่อนก็คือพระวินัยอยากจะบอกว่า ท่านยังไม่ได้เลิกล่ะ ยังไม่ได้เลิกพระวินัยตัวนี้นะแต่เป็นยังไงก็ไปไล่รายละเอียดเอาเองนะครับนะ
ครับ
ทีนี้เมื่อเราเอาของผิดวินัยไปให้เท่าที่เราตามและเรารู้ จากการถามจากเบื้องบนก็อยากจะบอกว่า เจอเจอทั้งบุญทั้งบาปอะ